อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ BCG บ้างแล้วกันนะคะเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ทีนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีบางทีเราก็ยังอาจจะไม่ทันสมัยเท่ากับญี่ปุ่นนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนประเทศไทยเป็นความร่วมมือของรัฐบาลผ่านโครงการกลไกเครดิตร่วมหรือว่า
ครับ
Joint Crediting Mechanism JCM เนี่ยนะคะรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็จะสนับสนุนงบประมาณมาให้ทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีคาร์บอนต่ำในการทำโครงการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วเราก็ได้งบประมาณมา 3,000 กว่าล้านนะคะดำเนินโครงการไปแล้ว 49 โครงการอย่างเช่นโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานหรือว่า โครงการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ย 3,000 กว่าล้านเนี่ยนะคะมันจะนำไปสู่การลงทุนร่วมกันภายใต้โครงการ JCM ไทยญี่ปุ่นเนี่ย เกือบ 10,000 ล้านบาทต่อไปในระยะยาวนะคะและถ้าถามว่าทำโครงการนู่นนี่ไป 40 กว่าโครงการเนี่ยมันลดก๊าซเรือนกระจกได้แค่ไหนก็ประมาณการคิดคำนวณออกมาก็ลดได้ 262,300 ตันของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะต่อปีอะค่ะเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยก็เชื่อว่าเราก็คงจะมีโครงการลดคาร์บอนเครดิตแบบนี้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยอะค่ะของโรงงานต่างๆก็จะได้ลดการผลิตก๊าซเรือนกระจกได้มากค่ะ